แล้วมั้งเดี๋ยวดูหลังนี้ก่อน เป็นได้ลูก
มีอยู่ครับ
เดี๋ยวอย่าเฝ้ายกอย่าเฝ้ายกอย่ายกอย่ายกลากขึ้น นี่ครับชูโป้หน่อยยกนี้หน่อย แก้วนี่ครับ อึ๊บ
โอ้ยกระลักเนาะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มา ปักเบ็ดนะครับ มากับลูกชายครับ ผ่านฟันน้ำนมครับ <laughs> ฝึกไว้ครับ ฝึกหาอยู่หากินไว้นะครับ มัน ทุกคนก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษานะครับ ก็ฝึกให้มันรู้จักหาอยู่หากินนะครับ ให้มันเอาชีวิตรอดได้นะครับ ถ้าเผื่อไม่มีเรา เบ็ดก็ไม่เยอะครับ ไอ้ลูก
ประมาณ9อัน
นี่ครับเบ็ด10กว่าอันนะครับ10กว่าคัน เหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนนะครับเหยื่อครอบจักรวาลเลย เดี๋ยวผมจะเกี่ยวไส้เดือนให้ลูกใส่นะครับเพราะว่าเบ็ดมันมีอยู่ประมาณ20กว่านี่แหละครับมันหักนะครับเบ็ดเก่า จะมาใส่เนี่ยครับไม้ข้างหน้าเนี่ยครับ ไม้หน้าฝายแล้วครับ ฝายโครงการพระราชดำริเลย ฝายลำพะยัง นี่ก็เป็นสภาพไม้นะครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ อย่าไปนู่นใส่ข้างทางไปนี่เลย ฝายลำพะยังนะครับ มัน อาจจะได้ปลาหลายชนิดนะครับอาจจะเป็นปลากระทิงปลาอะไรเอ่ยนี่นะครับสภาพไม้
ปลาบู
ที่ฝั่งนี้ก็ของผมนะครับ ผมซื้อเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับมีนาหนึ่งแป้งนะครับประมาณไร่เศษนะครับนาแปลงนี้ข้าวก็กำลังงามเลยครับ ให้ดูที่นาก่อนจะไปปักเบ็ดเนาะ นี่นะครับที่ซื้อไปประมาณ2 เดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับ ที่นาแปลงนี้ก็ไร่เศษๆนะครับ ส่วนน้องนี่ก็ประมาณ3 ไร่นะครับ ที่ทั้งหมด5 ไร่เศษนะครับ400,000 กว่านะครับซื้อประมาณ2 เดือนที่แล้ว ก็กะวางโครงการว่าจะถมที่ตรงนี้นะครับถมหนองตรงนี้นะครับ ก็น่าจะหมดประมาณเป็นแสนแล้วครับถมที่ใครมีก็เอามาให้ยืมก่อนนะครับให้กู้หน่อยครับ ช่วงนี้โฟกัสเรื่องหาเงินหาทองก่อนครับทำไร่ไถนาไปก่อนนี่ครับ ที่สวยๆเลยติดริมน้ำนะครับใกล้บ้านนะครับเพราะว่าบ้านผมก็อยู่ข้างบนนี่นะครับ ประมาณ500 เมตรนะครับ <coughs> ที่สวยเลย ข้าวก็กำลังงาม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการปักเบ็ดกันเลย ใส่ล้างแรกครับ เบ็ด เนี่ยเบนหินลงไปไหม จากคอเบ็ดก็เก่าแล้วนะครับ เบ็ดปีที่แล้วครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อครอบจักรวาล เผื่อมันได้สัก
เหยื่อธรรมชาติ
เผื่อมันได้เป็นกับข้าวนะ ให้ลูกใส่ ผมเกี่ยวเหยื่อ เอาถือ
โอเค
เดี๋ยว
เสร็จหรือยัง ลงไปได้หรือยัง
ไป ลงไหม ยืน ไป ไป โอเคไป
เป้าที่หนึ่ง
นี่ส่ง
ได้แล้วเป้าที่หนึ่ง
นั่นนะครับเบ็ด หลังแรกนะครับ เดี๋ยวเราใส่เลาะข้างคูไปนี่เลยนะครับไปครับ ไปแล้วครับผ่านฟันน้ำนม <laughs> สวยสวยครับ แต่ช่วงน้ำมาเยอะนะครับฝายระบายน้ำไม่ทันมันจะทะลักเข้ามานะครับ ผมก็เลยกลัวว่าไอ้คันตรงนี้มันจะขาดนะครับก็เลยจะถมที่ ตรงนี้ให้มันเป็นแปลงนานะครับ หนองนี่ก็ไม่ได้ลึกมากครับประมาณ น้ำประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ นี่
ได้อะไร
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใส่ตรงนี้อีกหนึ่งอันครับ ผมลงใส่เองนะครับมันลงยากครับ เดี๋ยวมันสิหมื่น โอเคครับเรียบร้อย เสร็จไปสองหลัง นี่สวยเลยนี่
อะไร
นี่ครับใส่ช่องนี้เลย
โอเคครับ
ใส่สักสองหลังเลยเนาะ โอเค
เป้าที่สาม
ไป นี่ครับ เด็กใส่เบ็ดโอ้ยเดี๋ยวลงจับน้ำเลยครับนี่น้ำตก พอ ขึ้นมาจ้ะ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับถือไว้ นี่ก็เป็นคันสุดท้ายนะครับ ใส่ลูก ใส่ นี่นะครับคันสุดท้ายกับสภาพไม้โอ้สวยครับแต่หาที่ลงยากนะครับ หาที่ลงปักยากเหลือเกินนะครับปลาขึ้นโอ้สุดยอดครับ น้ำแดงนะครับ นู่น
น้ำเขียว
เห็นไหมครับนู่น นู่นปลาขึ้น สุดยอดเลยครับปลาเยอะครับ แต่หาวิธีเอายากนะครับ จะใส่มองใส่ดางก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมกิ่งไม้มันเยอะนะครับน้ำขึ้น โอเคครับเลาะกลับไปดูนะครับเผื่อมันจะโดน ยกโป้นะลูก แก้ว นี่นะครับ ปลาลูกคอกนะครับลูกปลาช่อน ตัวแม่น่าจะใหญ่อยู่ลูกเยอะครับ ไปแล้วหนุน เห็นไหมครับ ลูกปลาช่อนนะครับโอ้
ตรงนี่ดูก่อน หนึ่งสลิง
อย่างเงียบกริบนะครับ คงต้องรอให้มืดก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะว่ากันนะครับ มาบรรยากาศ นี่ครับ สภาพไม้หน้าฝายนะครับ ฝายลำพะยังนี่ก็ยังเงียบครับ เงียบกริบเลย สีเดปนมาเนาะเหมือนเนาะ
บัว
หาว่าไป โอเคครับค่ำแล้วครับ พยายามเบ็ดครับ สองพ่อลูกเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็คงไม่ว่ากันนะครับเบ็ด10 กว่าตัวเองครับ ไปลูกไป เบื้องหลังแรกไป เป็นไง
บ่มี
เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้ยหมานมาเนาะเหมือนเนาะ ในพานฟันน้ำนมเขาเนี่ย <laughs> ไปดูหลังต่อไปครับ หลังสอง
มีไหม
เงียบกริบครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม ไปดูหลังต่อไป ครับเงียบมาหลายตัวเลย สงสัยจะแห้วแล้วมั้งเดี๋ยวดูหลังนี้ก่อน เป็นได้ลูก
มีอยู่ครับ
ป่าเอียงวะ คอยลงไปมันมึน
บอกแล้ว
โอ้โหปลายังเบิ่งเดี๋ยว โอ้ปลากายครับปลากาย โอ้ เดี๋ยวค่อยถอดค่อยถอดค่อยถอดออก
ถอดได้หรือยัง
เออค่อยถอดค่อยดึงออก เออเดี๋ยวอย่าเฝ้ายกอย่าเฝ้ายกอย่ายกอย่ายกลากขึ้น ปลากายครับเบาๆเบาๆเบาๆลากเบาๆ
นี่นะครับหนึ่งได้แล้ว ตีแพ้
เห็นไหม
มึง
โอ้
มาแล้วครับพี่น้อง ขอดูปากมันหน่อยพ่อ
นี่ครับ อู้ปลากายครับ โอ้โห
มาแล้วครับหนึ่งลาย
เงียบเงียบหลายตัวเลยเหลือเบ็ด 4-5 ตัวเอง โอ้รอบนี้โดนปลากายไปยกเลยลูก ยกโชว์หน่อยสิ
ยกปลาเหรอ
ยกปลาโชว์หน่อยสิ ยกขึ้น นี่ครับชูโป้หน่อยยกนิ้วหน่อย แก้วนี่ครับ
มาแล้วครับหนึ่งลายครับ
ฟันน้ำนมนะครับ <laughs> เด็กหน่อยใส่เบ็ดก็ได้กินโอ้ย นี่ครับปากกาย โอ้ฟันคมเลย เอาถุงก่อน นี่ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ ปลากรายปลากราย
มันหมานครับพี่น้อง
ใส่ 3-4 ขีดนะครับได้อยู่ โอ้ปลากรายกินไส้เดือนครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โคตรบอก ติดเนี่ย โอ้โห
แห้งคักแท้มือ น้อย จับไปบน
นี่นะครับ ปลากรายสวยๆเลยครับ
งามงาม
แล้วเหลือ 4-5 ตัว
ปิดกล้องเหรอ
เดี๋ยว
นี่ครับเหลืออีก 2-3 มัดครับ
หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งติดมาด้วยหรือเปล่า
เอาถือ
โอเคครับ
เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไป ไปดูกันต่อครับเหลือ2หลังสุดท้ายนะครับ ถือไข่บ้านอ โอ้ได้ปลากายหนึ่งตัวแล้วตกขุม เมื่อตีนพระเจ้าอย่างมันตกหลุม ผ่านฟันน้ำนม นี่ดิ นี่โดนครับโดน ปลาอะไรวะปลานิลบ่
ปลาไก่
ไม่ใช่ไปลงไปเบิ่ง ลงไป เอาไว้ถุงแยงนะไว้ถึงลงไปเอาลงได้บ่
ลงได้ลงได้
ถอดขึ้นมาเลยเด้อ ระวังมือนะ ถอยลง นี่ครับยวบยวบยวบแล้วครับ มันครับยวบ ปลาอะไรถอดนอก อึ๊บ
โอ้ยกระดักเนาะ
ปลานิลบ่
พอดีจังเสียงออกมา
มา อุ้ย ปากกาครับปากกา ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ เห็นไหมบ่
ไม่ได้อ่ะ
เห็นไหมปึ๊บ โอ้ แกะถุงลูกแกะถุง
โอเค
นี่ครับแต้มสอง
แกะให้หน่อยแกะไม่ได้ แกะไม่ได้
นี่นะครับ โอ้เบ็ดหลุดพอดี นี่ครับ ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ
เม็ดกระติด
มันจะมันเหมือนปลานิลนะครับปลากา
เดียว
บ้านผมเรียกปลากา
อันนี้ล่ะ อันนี้
ปลากาย
อ๋อ
ปลากรายกับปลากา
กิ้งก่า
ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ แต้มสอง เหลือหนึ่ง
มาลาย
เบ็ดหนึ่งล้างครับ
สองแล้วครับ
โอ้ยถืออีกตัวเลยนะ มาลงมาใช้เดือนมา
ขี้ใกล้เดิน
ใช้เดือนมา
เอาตัวใหญ่เลย
ตัวน้อยไหม ใช้เดือน
ดู
เกี่ยวเหยื่อไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอนเช้านี่ครับ เหยื่อไส้เดือน เนาะ ทางเท่งเลยเดี๋ยวพอลงไปเสียบ
โอเค
ลบ
ดูนะครับ ปักเหยื่อแล้ว ตอนนี้นะครับดูครับ
ไปดูหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ไปดูคันสุดท้าย
ไม่ได้ไปดูฝั่งอื่นด้วยเหรอ
ดูคันนี้เสร็จก็กลับนะครับ เพราะว่าเหยื่อมันยังไม่หลุดนะครับส่วนมาก เหมือนจะไม่มีปลา แต่ก็ได้มา2แต้มละ เดี๋ยวเราลุ้นกันตอนเช้าอีกที ใส่หลังสุดท้าย ยังอยู่นะครับ ยังปกติดี เหยื่อก็ยังอยู่
เฮ้ยทำไมอะไรดำๆนิดๆล่ะ
เดี๋ยวลงไปดูเหยื่อก่อนนะครับ
ตอนนั้น
ยามหมดแล้วครับเบ็ด18ตัวป่ะ17
19
17มันหัก2
เหรอ
17ขั้นนะครับ ก็เดี๋ยวก็กลับบ้านไปนอนนะครับพาเด็กไปนอนก่อนเดี๋ยวอยู่ดึกมากมันตื่นสายนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนเช้ากันอีกทีนะครับเผื่อว่ามันจะหมานนะครับ นี่ก็ได้2แต้ม ดูกันตอนเช้าครับ
ลงไปเบิ่งก่อนเลย
แม่ต่อครับ แม่ต่อตอนเช้าๆนะครับโอ้มาตอม นู่นนกเป็ดครับ เป็ดอยู่นู่น สองตัว บรรยากาศตอนเช้านะครับเมื่อคืนฝนตกครับ มันสิถือว่าแล้วเบ็ดก็ได้ไป เก็บหลังสุดท้ายมาก่อน เป็นช่วงเมื่อยๆแล้ว โอ้นกเป็ดนู่น นั่นไปแล้วครับ นกเป็ดสองตัวสามตัว น้ำท่วมเบ็ดแล้วมั้ง ฝนตก ได้ มีดอิมซิม
เลยอยู่ในน้ำแจมแซมเลย
เงียบกริบ เหยื่อเหมือนเดิมครับ เหยื่อยังอยู่ แสดงว่าปลาไม่กินเหยื่อ เอาเหยื่อออก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ โอ้ยมันสิบถือกันมาก หลุดไปแล้วครับล้างนี่ นี่นะครับ โอ้น่าจะเป็นปลาดุกนะครับมีหนวดด้วยนี่ หนวดขาดเลยหนวดยังติดอยู่ น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ เสียดายเว้ย มาสาย นี่ครับบรรยากาศ สวยสวย น้ำขึ้นครับ ท่วมเบ็ดเลย นั่นครับมาแล้วครับแต้มแรกตายแล้วครับ ปลากระทิงนะครับ ปลาดุกเมื่อกี้ก็ได้แต่หนวดครับหนวดขาด ทอด ปึ๊บนั่น ปลาหลาด ปลาหลาดปลากระทิง มาเห็นไหม นี่นะครับ ตายแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มตอนเช้าๆ เดี๋ยว
เก้า
หลังสุดท้ายครับ สรุปแล้วก็คือ ฟาว ได้ปลากระทิงตัวเดียวนะครับตอนเช้า โอ้น้ำท่วมเบ็ดนี่ เงียบกริบ เป็นไงครับ สรุปตอนเช้าก็ไม่ได้นะครับได้ปลากระทิงตัวเดียว ปลาดุกก็หนวดใหญ่เลย น่าจะตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวแก้มือครับวันหน้า วันนี้ก็เอาบรรยากาศกันไปก็แล้วกัน นะครับ มีหมานมีไม่หมานบ้างนะครับ หาอยู่หากินนะครับ พอได้กินอยู่ นี่ก็จะลาบปลาตองนะครับ ลาบปลากาย ได้ไปแล้วหนึ่งครับ ที่สวยๆดูข้าวก่อน ข้าวก็สวย หญ้าก็เยอะครับ นี่ครับ ใช้ได้อยู่ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ